Agera Beats.
สวัสดีครับวันนี้ครับอยู่กับรายการ What the Art นะครับวันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์ศิลปินสุดพิเศษ2ท่านกันนะครับเดี๋ยวให้พวกเขาแนะนำตัวกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ชื่อกายครับในนามอาร์ตก็ชื่อกายรหัสครับ
ครับสวัสดีครับชื่อนัทนะครับชื่อศิลปินก็วอลนัทบอยครับ ครับผม
เด็กๆเลยแหละเกริ่นก่อนต้องเกริ่นก่อนว่า โตมาในยุคที่อนิเมะมันบูมมันโตมาเปิดช่อง7ช่อง9อะไรเงี้ยมันก็เจออยู่แหละก็วาดตามวาดอะไรเงี้ยก็มันก็เหมือนแบบมันทำแล้วมันสนุกผมก็เริ่มจากประมาณนั้นแล้วของเนื้อ
คล้ายๆกันเหมือนกันนะถ้าเท้ากลับไปอ่ะ ก็จะเริ่มคล้ายๆกันนี่แหละแบบอนิเมะแต่ว่าจริงๆอ่ะเหมือนมันจะมีก่อนนะคือแม่เคยเล่าให้ฟังว่าตอนอนุบาลอ่ะเคยเล่าว่าเหมือนโรงเรียนให้วาดรูปอะไรทุกอย่างแล้ววาดไม่ได้ร้องไห้
อ่า
แล้วพอเราโตมาแล้วรู้สึกว่าพอดูการ์ตูนอ่ะทำไมเขาวาดได้กูวาดไม่ได้วะ
อืม
ก็เลยวาดตามวาดวาดวาดแค่การ์ตูนเรื่องแรกอ่ะดราก้อนบอลนะเคยจำได้เลยต้องวาดดราก้อนบอลอ่ะเด็กผู้ชายอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ยุคนั้นต้องดราก้อนบอลจริง
พอจากนั้นมันก็จะเริ่มอะไรไปเรื่อยไปเรื่อยๆถ้าจุดเริ่มต้นอะไรประมาณนี้
สำหรับ street art จากใจคนเด็กชาวต่างจังหวัดเลยจริงๆว่า
จริง
โอกาสในกรุงเทพเนี่ย มันเยอะแล้วงานมันเยอะมากถ้าเกิดอยากชวนมาหรืออยากจะเป็นศิลปินอะไรเงี้ยก็ ลองมามองหรือลองมาหาดูงานที่นี่ดีที่สุดจากใจเลยจากใจคือเรื่องจริงอะที่แสงมันมาลงที่นี่ที่เดียวใช่ก็เลยอยากจะชวนมาว่าถ้าเกิดอยากเริ่มต้นจริงๆหรืออยากจะเป็นศิลปิน อยากให้มัน โกรไปมากกว่านี้หรืออยากอะไรเงี้ย เข้ามาที่กรุงเทพแล้วมีโอกาสเข้ามาหาตัวเองจริง
เหมือนมันเป็นศูนย์กลางของสปอตไลท์อะไรแบบนี้
ๆประมาณนั้นใช่มันคือเรื่องจริงที่ทุกคนต้องยอมรับอะว่าสุดท้ายแล้วสปอตไลท์มันส่องมาที่นี่จริงๆแล้วโอกาสมันมีเยอะกว่าที่อื่นจริงๆ
อืม จริงๆเนี่ยอย่างเราพอเราย้ายมาทำงานกรุงเทพแล้วเราก็แบบเริ่มประกวดแบบเริ่มมี connection เริ่มเจอคนนู้นไปแกลเลอรี่คนนี้ไปทำความรู้จักเขามันก็ทำให้เรื่อง skill ด้วย
อือ
connection ก็ได้
อือ
แล้วก็มีเพื่อนอะที่เนี่ยเพื่อนเยอะมาก IG นี่คือแบบมีแต่เพื่อนคุยกันแบบคุยกันตลอดแบบศิลปินเยอะ
อืม
เยอะมากแบบคุยไม่หมดอะ
อืม
ที่เนี่ยแบบโอกาสเยอะจริงๆ
ใช่ คลององอ่างอยู่แล้ว ตลาดน้อยนี่ก็ติดชุมชนเลย
อืม
อย่างที่คลององอ่างอะไรเงี้ยเขาสนับสนุนทางภาครัฐสนับสนุนแล้วคนมันเข้าไปเข้าถึงได้ง่ายด้วยมันเป็นผลดีทั้งคู่ทั้งชุมชนทั้งคนเสพทั้งศิลปิน
คืออย่างเขาอ่านตอนแรกมันได้มีเหมือนพอมันมีมันก็ทำให้มันคึกคืนแล้วคนอยากไปดูมากขึ้นสมมติว่าชุมชนนั้นไม่มีอะไรเลยอ่ะ street art มันอาจจะทำให้คนอยากเข้ามาในชุมชนนั้นก็ได้
อืมอืม อืม น่าจะดีที่ไหนวะ
คนอื่นอ่ะมันก็จะแบบเขาก็จะไปแบบว่าไปพวก
อ่า
search แบบ Google Map อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่ากูมีเว็บนึงแนะนำ
อ่า
Visit BKK เว้ยกูแบบว่าอยากรู้อะไรที่มันไม่ใช่สิ่งที่เป็น mass mass อ่ะไอสิ่งที่มันลึกเข้าไปอีกอ่ะ
อ่า
Visit BKK บอกด้วยว่าไปที่ไหนไปอย่างไงแล้วก็มันไม่ได้มีแค่แกลเลอรี่หรืออะไรเงี้ยมันมีแบบสถานที่สำคัญในกรุงเทพแบบ
อ่า อืม อ่า
ที่มันเรายังไม่รู้อีกเยอะอ่ะเพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาใช่ไหม
อ่า อ่าฮะ
ในเนี้ยแม่งมีให้หมดเลย
แย่ กูต้องลองไป search บ้างหรอวะ
จะมีใน IG ครับชื่อ IG ว่า walnutboy_artwork ก็ส่วนใหญ่ก็จะลงงานในนั้นเป็นหลักนะครับเพจ Facebook ก็จะเป็น walnutboy artwork เหมือนกันแต่ไม่มี underscore
แล้วก็สำหรับเราหลักๆเลยก็มีการรหัสใช่การรหัสก็จะลงเป็นวิดีโอแล้วก็มี JKP แล้วก็ O O แล้วก็เลข5นั้นก็จะเป็นงานภาพหมดเลยแล้วก็อย่างงานวาด street ก็มีนิดหน่อยมีเป็นบล็อกเกอรี่ก็ฝากงานสักด้วยก็เป็น Step Boy แล้ว What the Art ของคุณคืออะไร
และ What the Art ของคุณคืออะไร